สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันอีกแล้วจ้ากับสาวบิวพารวยจ้า มื้อนี้สาวบิวกะสิพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะค่ะ มาเบิ่งแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องจ้าเนาะ งวดประจำวันที่ 12 ค่ะ เดือน 8 ปี 2565 เนาะจ้า ก่อนอื่นสาวบิวก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC เนาะค่ะ สวัสดีทั้ง FC ใหม่เนาะค่ะพี่น้องจ้าเนาะ แล้วก็สวัสดี FC เก่านำ แอดมินก็ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยเนาะจ้ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวบิวพารวยนำเนาะค่ะพี่น้องจ้า เพื่อว่าสาวบิวจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ มาฝากมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รับชมกันเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนเลยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า คำเตือนค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิงเนาะจ้ะเนาะ เฮาฟังคำเตือนแล้วเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ เดี๋ยวสาวบิวก็สิมาสรุปผลงวดวันที่ 10 เดือน 8 ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รับชมกันเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะพี่น้องจ๋า งวดวันที่ 10 จ้ะ สาวบิวก็ให้สายรูดสายวิ่งไปที่ 8 9 ค่ะ เด่น 8 รอง 9 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันค่ะ ผลเนาะพี่น้องจ๋า ผลเพิ่นเป็น 45 25 76 ค่ะ แนวทางของสาวบิวมาสายรูดสายวิ่งเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนาะ 76 67 ค่ะ หลัก 6 สาวบิวให้ที่ 60 61 62 เนาะพี่น้องจ๋าเนาะ 60 61 62 ไปบ่ฮอด 67 ค่ะพี่น้องจ๋าเนาะ ไปบ่ฮอด 67 ค่ะ สาวบิวก็มาแต่สายรูดวิ่งเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ ไปบ่ฮอดสายเจาะ 67 76 ค่ะ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ตามสายรูดวิ่งก็ได้สองตัวบนไปเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสาวบิวก็จะมาแก้มือให้เนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนาะ งวดวันที่ 12 ค่ะ เฮาไปแบบเร็วเลยเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เนาะ แอดคำนวณออกมาแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ว่าแอดได้สายรูดวิ่งหรือว่าได้ตัวเด่นเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ แอดคำนวณออกมาแล้วเนาะจ้า ได้ที่เด่น 0 รอง 1 ค่ะ เด่น 0 รอง 1 ค่ะพี่น้องจ๋า แอดฟันที่ 0 ค่ะ แอดฟันที่ 0 แอดก็ต้องรูด 0 เนาะค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเฮามารูด 0 ไปพร้อมๆ กันเลยเนาะจ้า 00 01 02 03 04 ค่ะ 05 06 07 08 แล้วก็ 09 ค่ะ 00 เนาะค่ะเนาะ เริ่มต้นที่ 00 รูดไปฮอด 09 ค่ะ อันนี้จะเป็นสายรูดวิ่งเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ เน้นรูดวิ่งค่ะ อย่าลืมไปกลับค่ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับทุกครั้งเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้ง แล้วก็อย่าลืมว่า 6 กับ 9 แอดเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ เฮาได้สายรูดวิ่งแล้วเนาะค่ะ ก็คือเด่น 0 รอง 1 ค่ะ เดี๋ยวแอดก็จะเน้นให้เนาะ ว่าหลักศูนย์แอดมินให้เน้นคู่ใดเนาะจ้ะ หลักศูนย์ หลักศูนย์ 07 08 09 แล้วก็ 00 ค่ะ 00 07 08 แล้วก็ 09 เนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนาะ อันนี้จะเป็นตัวเน้นของหลักศูนย์ค่ะ หลักหนึ่งค่ะ 11 17 18 แล้วก็ 19 ค่ะ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ อย่าลืม 16 ค่ะพี่น้องจ๋า ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มักก็จดไว้แคปไว้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านได้เลยจ้ะ ก่อนออกไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋า จั่งใดก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะค่ะเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวบิวนำเนาะค่ะเนาะ เพื่อว่าสาวบิวจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ มาฝากมาแบ่งปันค่ะ หรือว่าค่ะ หรือว่าท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม VIP เนาะค่ะเนาะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยเนาะจ้ะ BEAU ค่ะ 1299 BEAU 1299 เนาะจ้ะเนาะ ในกลุ่ม VIP ของแอดเมื่อวานก็ได้เฮไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋า 677 62 ตัวบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยจ้ะ BEAU 1299 เนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวบิวก็จะขอตัวลาแล้วเนาะค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ